โอ้ย ฮ้อนแท้น้อ ต้องห่มคือเก่าหั่นล่ะมื้อนี้ ตัดผมมาใหม่ ไคจักหน่อยบ่ฮ้อน โอ้ย ตัดหน่อยนะ โอ้ ข่าวแผ่นดินไหวตัวนี้ ในประเทศทั้งประเทศนอก โอ้ ไง ให้ทุกคนปลอดภัยเด้อ จั่งใด <coughs> แนวใดเนาะ ธรรมชาติเนาะนะครับเนาะ หาวิธี หาธรรมชาติบ่พี่น้อง บ่เกิด กกไม้กกใดบ่ครับ ต้นสองต้นเนาะพี่น้อง หาธรรมชาติ วิธีซอยกันเนาะนะครับพี่น้อง โอ้ ก็เมื่อยครับ ข่าวแผ่นดินไหวว่าติ พักจักคราวก่อนดอก หมกม่วงนี่แหละมื้อนี้ ฮ้อน นอนเว็นจักคราวก่อน บ่ไหว โอ้ โอ้ ไม้ก็เป็นสั้นๆ เนาะมากิน เย็ด มันแม่นล่ะบ่ เป็นไหวบ่ คือเป็นพวกไม้สั้นๆ มากิน โอ้ ตกใจ เอ้า มีคนอยู่แต่เนี่ย มีคนอยู่บ่เนี่ย เอา จะมาเฮ็ดหยังอะ ไม่ยังไข่มดแดงบ่นี่ เอา มาจังซั่น ผมไม่เห็นคนนอนนี่บ่นี่หึ ผู้อื่นมีก็บ่ไปแย่วะหึ เอา โอ้ตื่นเบิด ว่าแผ่นดินไหวโอ้ ยังตกใจอยู่ โอ้ย มามามา มาแล้ว อ้าว ไม่เป็นไรใช่ปะ เอา คนบ่นอนอยู่นี่ เอา โอ้โหแล้ว ก็บ่มีคน มานอนอหย่างนึกใต้กกไม้นะ หึ โอ้ยโทษโทษโทษบ่เห็น บ่ได้เบิ่งคนเมื่อกี้น่ะ ไข่มดแดงไปกินเลยไปก้อยเนี่ย ไปกินก้อยไข่มดแดงนำกัน โอ้ ก็บ่มีคนแล้ว มันใต้กกไม้วะนี่แหม ไปเด้อ มันไหนบ่เนาะมันมันอย่างเต็มเลยบัด นอนแสบๆตกใจเบิด โอ้ เดี๋ยวไปไปกินไข่มดแดงนำดอก โอ้ นอนก่อนบัดนี้ แดงเต็มเลย